ยา เทวตา สันติ วิหาระวาสินี ถูเป คะเร โพธิคะเร ตหิง ตหิง ตะธัมมาทาเนนะ ภาวันเต ปูเช ปูชิตา โสตถิง กะโรนเตทะ วิหาระมัณฑะเล เถรา จะ มัชฌา นวกา จะ ภิกขโว สารามิกา ทานะปะตี อุปาสกา คามา จะ เทสา นิคะมา จะ อิสสรา สัปปาณภูตา สุขิตา ภะวันตุเต ชะลาภุชาเยปิ จะ อัณฑะสัมภวา สังเท สังเสทะชาตา อัตถโวปปาติกา นิต นิยยานิกัง ธัมมะวะรัง ปะติจะเต สัพเพปิ ทุกขัสสะ กะโรนตุ สังขยัง ฐาตุจิรัง สตัง ธัมโม ธัมมัทธราจะ ปุคคะลา สังโฆ โหตุ สะมัคโควะ อัตถายะจะ หิตายา หิตายะจะ อัมเห รักขะตุ สัม สัมธัมโม สัม สัพเพปิ ธัมมะจาริโน วุฑฒิง สัมปาปุเนยามะธัมเม อาริยัปปะเวทิเต ปะสันนา โหนตุ สัพเพปิ ปาณิโน พุทธสาสะเน สัมมาปะรัง ปะเวชชันโต กาเล เทโว ปะวัสสตุ วุฑฒิภาวายะ สัตตานัง สะมิทธัง เนตุ เมทะนิง เป มาตาปิตาจะ อัตระชัง นิจจัง รักขันติ ปุตตะกัง เอวังธัมเมนะ ราชาโน ปะชัง รักขันตุ สัพพทา ทุกขัปปตาจะ นิทุกขา ภยัปปตาจะ นิพภยา โสกัปปตาจะ นิโสภา จะนิโสกา โหนตุ สัพเพปิ ปาณิโน เอตะ เอตะ เอตาวตา จะ อัมเหหิ สัมภตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพ เทวะ เทวานุโมทันตุ สัพพะสัมปติสิทธิยาทานัง ทะทันตุ สัทธยา สีสัง รักขันตุ สัพพทา วาวภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุ เทวตาคตา Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน แห่งความเพียร แห่งอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทางโลกทางธรรม และอวยพร ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายธรรมเหล่านี้ เพื่ออนุโมทนาโปรด แล้วโปรดอำนวยพรแก่วัตถุมงคลปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ สาธุ